เอาละครับทุกคน วันนี้ก็อยู่ในรายการ Just w e l l p l a y ครับอยู่กับผมสองคนอยู่กับจูนะครับผมสวัสดีครับ
อันนี้เรามาอยู่กันในแบบ Squid Game
ครับผม
มาเราไปดูเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนี่จะเป็นมินิเกมอะไรมินิเกมแรก
A E O เฮียมันดีว่ะ จูอยู่ไหน
ไหน
เกมที่นี่ผลักได้นะเว้ย
ดูแล้ว
หรือเปล่า
ผลักได้ ใช่ ปะอันนี้คืออะไรอันนี้คือแซน
Pocket Sand มีเปล่า อ๋อปลาแซน
เฮ้ยปลาแซนปลาทรายล้มเลยล้มโหดด้วย
เรือปลาทราย ซุปเปอร์รัช
เตรียมไป
ไป ที่มีคนแดดด้วยจูเฮียมันแดด
กดอะไรแดนไม่รู้
อุ้ย มันต้องซื้อมั้ง อุ้ยเฮียนี่ตายห่า เล่นไร อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แย่แล้วว่ะถ้าใครมันโคตรเร็วเลยกล่องไอ้ตัวกล่องอะ
ไม่มีแดดเลย
แย่ละอยู่นี่อยู่
เออ
เอ้า อุ้ย ต้องพาเพื่
มันอุ้มได้ด้วยนะเว้ยจู
อนมาเร็ว ไป
ฮัลโหล
นิ่งไว้ เฮ้ย
อุ้ยเฮียโอ้โห
มีการหลอก
โคตรเฮียเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮีย อยู่
โหดจังวะ โอเค
ไป
มีการหลอกโคตรโหดเลย
เออ
โอ้ยตาเด็กมันเบี้ยวไปเบี้ยวมา มันหลอกโหดจังวะอยู่
ไป
ผ่านแล้ว เย้ ไปเพื่อน
ไอ้เฮียนั่นเกือบตายเฮียกูจะไปช่วยมันนะจู
เออกูไปช่วยมันทำไมวะ อุ้ย
จูที่นั่นลูกไปแล้วอะไอ้เฮียน่ะเห็นว่าไอ้ไกลๆอะ
ตายแต่แพ้คนเดียวเองเหรอเนี่ย
เฮียกูได้อะไรเนี่ย
กูจะได้อะไร สิ่งที่กูจะได้ก็คือ หวังว่าจะไม่ใช่รูปล่ม โอเค
โอ้ยเรื่องกลมเว้ย
สามเหลี่ยม
ได้อยู่ ปัญหาคือจะทำได้ไหมทำได้อยู่ละไอ้สัตว์
พอง่ายอยู่สามเหลี่ยม
ใครไม่ได้ร่มวะไอ้คนข้างๆกูได้ร่ม
<laughs> คนข้างก็ได้ล่มเหมือนกัน ไปสามเหลี่ยม เค easy ไหน
ดูไปที่นี่ที่มันได้ดิ
มันได้อะไร
ดูดิดูดิ
<laughs> มันได้ตัวนี้แล้วใครมันจะทำได้
โอ้โห กินไม่ได้
โอ้มันแตกแล้วว่ะ มันจะไปทำได้ยังไงไว้ตัวเนี้ย
ยิงอย่างยากอ่ะ
อยู่เราโดนยิงอยู่
เออไม่ใช่มีข้าวจูมีห้องน้ำไหมจู
เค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 
จูมาห้องน้ำกับกูไหม เข้ามาโอ้ my god โดนกู
เฮ้ย
Congestion นี่ครับ
เดี๋ยวจะมีข้าวมีน้ำอาหารมาให้เราต้องต่อแถวรับ
The next game being shortly สั้นมาก โอ้ย จูวิ่งมาจู
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวจะตายจะตาย ต้องกินต้องกิน เราต้องหยิบช้อนอยู่
เอาไอ้ผักกูทำไมวะ
เดี๋ยวเขาจะให้เราสู้เว้ย
สัตว์กูแล้วมาดิ
อุ้ยผักทีเดียวล้มหมดเลย <laughs> กระเด็นหมดเลย
ไม่ทำอะไรอ่ะกิน
ผมมาครับผม
แย่งแย่งกินเหรอ
ใช่
ก็ได้วะ ผมครับเฮีย
มา
โอ้ใจะดีจัง
กิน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 
โซดา โอ้หวานเจี๊ยบ
ผักเลย
<coughs> จูไหนเพื่อน
นี่อยู่ตรง อุ้ย
เอาจะต่อยเพื่อนกูทำไมวะไอ้เฮียนี่เป็นอะไรอ่ะ
ผักกระเด็นเลย รอตอนคืนอยู่ไหนข้างไหนผักกูเมื่อกี้
ไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียนี่เออไอ้เฮียนี่
ตัวนี้ใช่ไหมรอเลยรอตอนคืน
รอเลยสัตว์
ตอนคืนจบไม่สวยแน่
โดนพวกกูแน่ มึงโดนพวกกูแน่ไอ้เด็กเฮีย
ตอนรับมันหน่อยวะ
เฮ้ยเฮียอะไรอ่ะ
มันมาได้อยู่
จูมีขวดด้วย ขวดแทงไหมมิ ตัวไหนวะสวยจูแทงมันจู
เย้เว้ยกูกินข้าวกูกินซูชิ
Come on bitch
ขวดมาดิ
มึงกูแทงดิ
นี่
ดิ
หนีไปไหน เอ้ยมันจะหนีอย่างเดียวเลยวะ
ที่นี่
จะหนีเหรอ หนีเหรอวะ หนีเหรอ
กู
เฮ้ยกูผลักมันเฮ้ยผลักไม่โดน เอากินข้าวกินข้าวกินอาหาร
ตัวกูแทง เข้ามันดิสวย
เดี๋ยวนิดเดียว
อุ้ยจุดหลังมาจุดหลังมาจุดหลังมา
มันจะมาแล้วเอ้ยตัวนี้
เจ็บปะเจ็บปะเจ็บปะ
เดี๋ยวกูผลักมัน เอาไอ้เหี้ยผลักไม่ได้จัดการโอ้ my god โอ้ย
จูตาย
นี่
จูเลือดกูเหลือง
ถอยก่อนเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยกูตายว่ะจูไม่ได้กู
ไหนมึงไหนมันวะ <laughs> งงว่ะ หัวมันดำๆเหมือนกัน
เฮ้ยกูเลือดแดงแล้วจู
หนีอยู่วิ่งหนีไป เพียงพอต้านทานมันได้อยู่เหลืออีก40 วิอยู่หนีเถอะ จัดการมันเอง
ลบลบ ลบ ลบดีครับซึม
ไปไหน
กูเจ็บมาก
โดน
กูเฮียมันตามกูมา
เลือดมันแดงแล้วอยู่เลือดมันแดงแล้วจะตายแล้วอยู่นิดเดียว หนีไปไหนหนีไม่รอดหรอก
มันระวังหลัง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 
มันตายแล้วอยู่
ระวังหลังระวังหลังวิ่งมาหนีมา
กูผลัก ผลักไปแล้ว ผลักเสร็จปุ๊บกูไปเลย เฮ้ยมียาเหรอแถวนี้มียาให้เหรอ ขึ้นไปชั้นบนสุดยังไง ขึ้นชั้นบนยังไงวะอยู่
ไม่รู้
ทำไมตัวกระโดดไม่ได้ต้องกดชิปก่อนฮึบฮึบฮึบมียาให้ขอบใจมาก bandage
Let me go first bro.
Let's go let's go
Go. Okay, come on, come on, come on.
Yes you now you yeah you yeah yes you next you next
You next. Let's go.
Oh let's go let's go next next next
Nice, nice. <laughs> What the fuck?
next next left or right left or right
Someone else, go.
Let's go bro.
No no I เฮ้ย ฮะ
Oh, how?
No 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 I think left I think left
<laughs> Let's go bro, let's go.
Let's go let's go
โอ้ย
<laughs> เออไปแล้วคนหนึ่ง เร็วใครคนหนึ่งเออสวยไป
Ah, nice, nice, nice.
Yes nice
I think left.
Let's go
Ready? That's me, that's me. That's me.
โอ้ยโอ้ ย
Ah, come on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 .
Oh I believe you I believe you
Oh, no time, no time, bro.
No time no time no time Yes
Nice, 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 nice. Bacon, let's go.
No no bacon bacon let's go let's go bacon let's go let's go let's go
Kyle, jump.
Yo
Ah!
<laughs> Yes Let's go let's go Yes
โอ้
Okay Okay you go first No you go
ไม่รอดว่ะ
Okay โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งยาบ้าไปแล้วบ้าไปแล้วมา1-1กัน
เมื่อกี้มันขำกูอ่ะจู
เออคือว่ากันแหละ อันนี้1-1 กันแล้ว
มันตะโกนซะดังเลยไอ้เหี้ย
<coughs> มาต้อง1-1กับ MMORPG แค่ชื่อก็เทพแล้ว มาดูเลยดีกว่า ว่าจะชนะ MMORPG ไหม มา 1-1 ว่ะยู ไอพวกนั้นออกมายิงอีกไหมเนี่ย
เออ ยิงมีเฮีย
อะไรมันเป็นอะไรมันต้องยิง เฮ้ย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  โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ย159 ล้านว่ะยู
เออเอาดิ
ตอนนี้พวกคุณมีชีวิตอยู่อะ เอาไงดีจะเล่นต่อไปหรือเปล่าแต่ต้องเล่นอยู่แล้ว ไม่เราจะเล่นต่อ เพื่อได้รับเงินเราต้องรวย โอเค มาอยู่ต้องชนะให้ได้อยู่ในมินิเกมสุดท้าย อยู่ถ้ากูแพ้ล่ะ
ชนะอีกแล้วเพื่อนใช่กูดิ
ต้องชนะให้ได้
ไม่ทำมันแทงกันเหรอ
ใช่ต้องสู้
เด็กสุดๆอะ
ผลักเอ้า
โอ้โห
อะไรวะผลักไม่ได้เหรอกูกะจะผลักให้หล่นลงข้างล่าง เข้ามาเลย 1-1 กันละ อันนี้ดูเล่นเก่งเหมือนกันนะเนี่ยมันรอดมาถึงจุดนี้ได้
ไม่มันฟุกไอ้เหี้ย
มามินิเกมสุดท้ายมินิเกมแห่งกัน 1-1
เอาละวะ
มา
Final round this usually chance
นายอาจจะมีปัญหางั้นเหรอเนี่ย มันได้เวลาแล้วล่ะที่เราต้องมาจบเรื่องนี้
ไม่ได้มึงอะ
นี่คืออะไรต้องต่อยกันเลยเหรอต่อยตรงนี้เลยเหรอมาดิ
เออ เอาดิ
มีกฎกันปะวะ ไม่มีด้วย
ไม่น่ามีนะมีเหรอ
ไม่มีวะ เฮ้ยมันต่อยวืด เฮ้ยเฮ้ยออกอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
กูจะออกกูโดนยิง เฮ้ย
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยโดนออกเผลอออก เฮ้ยมันออกไกลกว่ามันออกไกลกว่ามันออกไกลกว่า
ใจยังไม่
เออ
อุ้ยเฮีย
หลบ
มันฮกใส่มึงเลยวะ
หลบ โอ้โห
ต่อยมั่ว สวย
มา come on
สวยจัด
come on come on
สวย สีฟ้าโดนสวยมั้ยยังยังยัง สวยจู
เฮ้ย
เลือดนำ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  สวยเลือดนำเลือดนำ
นัดนัวนัว
สวยสวย
นัวนัวนัว
สวยเพื่อน นูน
นัวดิ
นูนจัด
เฮ้ย
สวย เลือดนำอีกจู
ค่อยเล่นค่อยเล่นเรื่องน้ำ
มันหนีมันหนีแล้วมันเสีย
นี่
สวย
ซัดเลยเข้าไปครั้ง
สวย บัตรเดียวมาเดียวโอ้ย
แล้วก็
กากกาก
เฮ้ยเฮ้ยวงออกจากวงเฮ้ยเฮ้ยโอเคเข้าวงทัน
This nightmare is finally
เจอ ค่ำคืนนี้มันจบลงแล้วล่ะ
over
ฉันสามารถออกจากที่นี่ได้แล้วล่ะ ชายท่ามกลางสายฝน
อ๋อมันมาสองคนนี่หว่าจู
มาแล้วเว้ย
เพื่อน
ขอบคุณครับผมขออนุญาตเอาเงินล้านออกจากที่นี่ ได้เวลาละ เฮ้ยผมไม่ตุกติกหรอก ได้เงินล้านแล้วไปแล้วไอ้น้อง
มันคือระเบิดวะเปิดมา
ไม่ใช่หรอก
โอ้โห
นี่
รวยจัด
mission complete ยินดีด้วยคุณได้รับเงินรางวัล159ล้านหรือเปล่า ใช่แล้ว159ล้าน นอนหลับฝันดี
Thank you for pay
มา
Return to lobby
เรียบร้อย
เอาละครับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกม Squid Game นะครับผม พวกผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เอ